ผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ครับ
เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสียวอีสานนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาอยู่ขอกคุณพ่อน้อมครับพี่น้องถือว่าเป็นนายฮ้อยในตำนานงัวงามนะครับตลาดร้อยเอ็ดตลาดบ้านหันนะครับมื้อนี้มาเยี่ยมมาชมคอกเพิ่นงามๆสวัสดีครับคุณพ่อครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
เอามีอีกตัวพ่อมื้อนี้พี่น้อง
มีสี่โคมกับสองสาวครับ
มา อ่าสี่โค้มกับอีกสองสาวนะครับมาแบ่งพี่แบ่งน้องให้เบิ่งเดี๋ยวมาเบิ่งโค้มที่แรกของคุณพ่อกันนะครับผม
ครับ สองสาวเอฟ ครับครับ
อ่าคอกคุณพ่อก็อยู่บ้านมีเอาคู่ที่แรกนะครับแม่ลูกเนาะพ่อเนาะ
ครับครับแม่ลูกครับ
เอานะครับลูกพ่อใดล่ะพ่ออยู่น้ำแม่นี่
ปีศาจแดงครับ
ลูกปีศาจแดงพี่แซดหนึ่งสามศูนย์ครับพี่น้อง
ครับ ครับ
จักเดือนเหรอครับลูกเพิ่น
สี่เดือนมั้ง
สี่เดือนนะพ่อเนาะ
ครับ แม่ก็ใส่ซี่ไว้แต่บ่ทันได้ผ่านครับ
เอา นะครับ อ่าแม่ไซซี่ไว้ศูนย์เก้าหกแม่เป็นกระทบครับพี่น้อง สูง ร้อย หกสิบหอดป่ะพ่อ
ประมาณห้าสิบเนี่ยห้าสิบกว่าเนี่ย
อ่าห้าสิบบวกนะพ่อเนาะ
ครับครับ
นะครับโอ้นะครับพี่น้องลูกลูกกะโลนธรรมชาตินี่เห็ดเขาพ่อนั่น
โดนธรรมชาติครับ
อ่าลูกโลนธรรมชาตินะครับหลายไปไหนพ่อคู่นี่
โอ้นี่เปิดไว้ สิบสี่หาครับ
แสนสี่หมื่นห้าพัน
ครับ
นะครับอ่าลูกเป็นตัวที่แรกเนาะ
ครับวันที่สองที่สองครับ
อ่า เอาเอาลูกสองนะพ่อเนาะ
สามในท้อง
อ่าสามในท้องใส่
แต่แต่ว่าท่านได้ตรวจ
ใส่พอได้ไปก่อน
ใส่ซีไว้ครับ
ใส่ซีไว้ศูนย์เก้าหกไว้นะครับ
ครับ
รอบแรกว่าท่านได้ผ่านได้เนาะ
ครับ
อ่าว่าท่านได้ผ่านเอาคู่ที่แรกไปแล้วครับพี่น้องนะครับ
ซีว่าซีไว้ ซีไว้แยกเพศครับ
อ่าใส่ซีไว้แยกเพศ
มีไหมมีหลอดเรียบร้อยครับ
ใบหลอดครบเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
อ่ะมาคู่ที่สองนะครับอ่านี่แม่เพิ่นออกเหลืองเม็ดข้าวเปลือกนะครับบ้านเฮาแต่ว่าลูกนี่เก่งแห้งครับพี่น้องนะครับลูกนี่เด็ดคัก
ครับ
ลูกตัวที่ใดล่ะพ่ออยู่น้ำแม่นี่
ที่หนึ่งครับ
ลูกแรกเนาะ
ครับ
ลูกแรกแม่ร้อยเท่าไรพ่อส่วนสูง
เช ร้อยสี่ดอก
ครับร้อยสี่สิบบวกเนาะพ่อเนาะ
ถึงกลัวกลัวกับว่าหลายดอก
ลูกพ่อใดบัดนี้
เค เอฟ สามหนึ่งครับ
ว้าพี่น้องเบิ้งถ่ายลูกเพิ่นนะครับ
ครับ
เต็มตาคักอีหลีครับพี่น้องจักเดือนแล้วครับลูกสาวนี่
ลูกสาวที่ห้าเดือนแล้ว
อ่าลูกสาวสี่หาเดือนแล้วแม่สมอีกไปพ่อ
ครับ ผ่านแล้วครับตรวจท้องเรียบร้อยแล้ว
อ่าตรวจท้องแล้วเด้อครับพี่น้องนะครับแม่ตรวจท้องแล้ว
ครับ ครับใส่ ซีว่าแยกเพศเลยนะ
ใส่ซี วาย ศูนย์เก้าหกแยกเพศนะครับ
ครับตรวจท้องประกันท้องแล้วครับแม่นี่
ลูกอ่า ประกันท้องซื้อสองได้สามนะครับอ่าลูกก็เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
นะครับหลายไปเลยครับพ่อเปิดไว้
ผมชุดนี้เปิดไว้สิบหกหาครับ
แสนหกหมื่นกับอีกห้าพันครับพี่น้อง
ครับ
บ่มีตำหนิหม่องไหนเนาะพ่อเนาะ
ประกันเลยครับบ่มี
อ่าประกันบ่มีตำหนินะครับเบิ่ง
ขาทกดูคางรอดูคางจมมดลูกออก
ถ่ายลูกเพิ่น
สามอย่างเนี่ยมันสำคัญนะ
อ่าสำคัญนะพ่อเนาะ
ครับครับ
เอา
ถามว่ามีแนวก็มีอย่างนี้ก็โอเค
ตามตำรานะครับผู้เลี้ยงงัวเพิ่นนะครับเบิ้งถ่ายแม่เพิ่นนะครับ เอาแสนหกหมื่นห้าพันนะพ่อ
ครับก็ยังต่อได้ครับว่าสิว่าเอา บักใดบักนั้นดอก
อ่านะครับผมเพิ่นก็ยังต่อได้เนาะ
ครับ ครับต่อรองได้เหมือนเดิม
มักมาพูด มาคุยมาหอดคอกเพิ่นมาเบิ้งตัวจริงนะเพิ่น
ครับครับ
อ่าเดี๋ยวบังโคมต่อไปครับคุณพ่อ
ครับครับ
นะครับ เอาแม่ลูกคู่ได้พ่อคู่พุ่นบ่พ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปมาไปมาเอาโคมนี้
อ่าเอาโคมนี่นะครับผมแม่เป็นฮินดูบาซิน เท่าโบสเนาะ
ครับ
เบิ้งครับพี่น้องเดี๋ยวผมไล่ลูกไม่เบิ้งนะครับ ป้าดลูก เก่งอีหลีพี่น้องนี่ครับมีฮินดูบาซินอยู่คอกอยู่ฟาร์มลองใส่บามันเบิ้งครับพี่น้องเดี๋ยวผมให้เบิ้งตัวลูกเพิ่นนะครับแม่แม่ส่งแม่ก็ร้อยห้าสิบบวก คู่นี่ ลูกตัวที่ไหนล่ะครับคุณพ่อ
ที่สองครับ
ลูกตัวที่สองครับพี่น้องนะครับลูกตัวที่สอง
หนังย่นมาจงง่วง
โอ้ยเบิ้งลูกเพิ่นลูกข้อใดล่ะพ่อบัดนี้
สีไหวครับ
ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับ
ครับ
เบิ้งคอขา เจ้าหนังเจ้าเนื้ออีหลีพี่น้อง เนื้อหนัง หนานะครับบ้านเฮาเอิ้นหนังหนาสายใหญ่สายกระทบ
หนังหนาซาใหญ่ ครับ
นะครับโบดจัดจัด
หนังย่น
นะครับหูเพียงปากพอดีพอดีพี่น้อง
ครับ
อ่าหูเพียงปากพอดีลูกสาวเพิ่น
นี่เรากระทบกำลังสวย
เอาลูกตัวที่ไหนล่ะพ่อบัดนี้
ที่สองครับ
ลูกที่สอง
สามในท้องสามแต่แต่ว่าท่านจะตัวท้องครับผสมแล้วใส่ซีไว้ไว้อีก
อ่าแม่ผสมแล้วสามในท้องเนาะ ซี วาย นะครับใส่แยกเพศปะแม่เพิ่น
ครับ แยกเพศแยกเพศครับ
แยกเพศนะครับผม
ครับ
เอาแม่ร้อยห้าสิบได้นะครับลูกก็เฮ็ดเขาเรียบร้อยแล้วเด้อครับพี่น้อง
ครับ
นะครับลูกก็เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาหลายไปได้พ่อคู่นี่
คู่นี่เปิดมาแสนเจ็ดครับ
แสนกับอีกเจ็ดหมื่นนะครับเอาหนึ่งแสนกับอีกเจ็ดหมื่นนะครับ
ครับ
เบิ้งลูกเพิ่น
โอ้ลูกงาม
โตดีโตงามลูกงาม
สีแดงเข้มเลยล่ะ
นะครับเอาตัวนี้ได้จักมือแล้วก็มือผสมแม่เพิ่นนี่
ผสมวันที่สิบเก้าตุลาครับ
วันที่สิบเก้าตุลานะครับผมเดี๋ยวรอผ่านรอบแรกเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับครับ
นะครับเอาไปเบิ้งคูอ่าที่สี่นะครับผมไปแล้วสามคูครับพี่น้องมักคูใดมาเบิ้งตัวจริงหอดคอเพิ่นก็ได้มาง่ายครับพี่น้องนะครับถนนเลยหนาวิไลเกษตรออกมาบ้านมีนะครับ
ไปไป ไปเราจัดจัดโค้งไปไป
เห็นเสาโทรศัพท์อยู่ทางซ้ายมือคอกเพิ่นอยู่ตรงขามไปเต้นรถเก่านะครับเอาบ้านมี ครับตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม นะครับเอามาเบิ้งคู่ลูกแม่ลูกคู่ที่สามนะครับ อันนี้ลูกสาวเพิ่น ได้จักเดือนแล้วพ่อลูกสาว
ที่เขาหาเดือนนะครับสี่เดือนกว่า
อ่าสี่เดือนกว่าๆนะครับจะเข้าห้าเดือนแล้วนะครับ
ครับ
เอา เบิ่งครับลูกสาวเพิ่นเฮ็ดเขาแล้วเนาะพ่อลูกสาวนี่
เรียบร้อยครับ
เอาแม่ลูกที่ไหนล่ะครับนี่
ที่หนึ่งครับ
ลูกแรกเนาะ
ครับ
อ่าแม่เป็นฮินดูบาซินนะครับร้อย อันนี้ก็เกือบร้อยห้าสิบห้าครับพี่น้องแม่ สูงครับพี่น้องนะครับใหญ่หนาเลยเบิ่ง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
งามครับพี่น้อง คักแล้วนะครับ
สูงไว้ร้อยหกสิบแต่แม่แม่ป่ะนี่
แม่เกือบร้อยหกสิบนะครับใส่พอไหนครับรอบนี้
ใส่ซี่ไหวไว้
แยกเพศปะ
แยกครับ
แยกเพศนะครับผมหลายไปไหนพ่อคู่นี่เอาบอกสู้พี่น้องฟังเนี่ย
ครับ คู่นี่
เอานะครับ
เปิดไว้ที่หกหาครับ
แสนหกหมื่นห้าพันนะครับอ่าสิบหกหานะครับแสนหกหมื่นห้าพันของ
ครับ ครับ
คุณพ่อครูที่สี่นะครับ
ครับ
เอาบ่มีตำหนิอย่างจักอย่างครับพี่น้องงัวแม่นี่โบดดีนะครับ
ครับ ปอดเลย
ลูกก็ได้ล่ำเง่าเอาเอามันครับ หูกับเพียงปากพอดีพอดีครับพี่น้องนี่แหละครับ
เงาสูง
ต้นแบบงัวฮินดูบราซิลใส่บรามันมันจะออกมา
โอ้ย
ใส่เติมเนื้อเข้าไปนะพ่อเนาะธรรมชาตินะครับเอาเดี๋ยวเบิ้งงัวสาวครับพี่น้องมีงัวสาวสองตัว
ครับครับ ไล่ออกมาใช้แดดดิทิศ
นะครับพี่น้องอยากได้ เอฟ หนึ่ง เนาะพ่อเนาะ
เอฟหนึ่งครับ
เอาเดี๋ยวให้คุณพ่อเพิ่นไล่ออกมาแดดจักหน่อย นะครับเอา งัวสาว นะครับ เอฟ หนึ่ง ครับพี่น้องออกมาแล้วนะครับเอาเบิ้งแม่นี่ตัวนี้มัน เอฟ หนึ่ง เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาตัวนี้จักเดือนแล้วพ่อแม่นี่
หัวเดี๋ยวเป็นปีแล้วนี่
ตัวนี้ปีหนึ่งเนาะ
ครับ
เอาเดี๋ยวผมพานำไปเบิ้งครับพี่น้อง ลูกพ่อใดครับเพิ่นว่าตัวนี้ เอฟ หนึ่ง
ซีไว้ครับ
ลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หกเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
เอานะครับอย่าลบกล้องไหมล่ะ <laughs> นี่ครับลูกสาว
ยืนยืนนี่แหละนี่
ซีวาย ศูนย์ เก้า หก ร้อยสี่สิบบวกครับส่วนสูง
ทิศทิศมัน ไล่แม่นี่มางอก
เอาร้อยสี่สิบบวก หลายไปไหนพ่อแม่นี่
แม่นี่เปิดไว้ที่สามหาครับ
แสนสามหมื่นห้าพัน เอฟ หนึ่งใบ F ได้มาแล้วเนาะพ่อเนาะ
เอาแม่นมั้ง
ใบ F ได้มาแล้วเนาะ
เรียบร้อยครับ
อ่าไม่ F ได้มาแล้วนะครับผมเอา
พร้อมพร้อมแล้ว
บ่มีตำหนิหยังครับพี่น้อง เอฟ หนึ่ง ใบหลอดครบเด้อพี่น้องตัวนี้ เนื้อหนังกระดูกแข้งขาบ่มีตำหนิคอขาครับพี่น้องเบิ่ง ไล่หางเพิ่น
แข้งขางาม
เอา เบิ่งครับตัวนี้ เท่าไรก็พ่อหนึ่งแสนเท่าไรก็พ่อ
สิบสามหาครับ
หนึ่งแสน
สามหมื่นห้าพัน
สามหมื่นห้าพันครับพี่น้องแม่นี่
ครับ ก็ต้องได้คือเขาละ
เอาเอฟหนึ่ง นะครับมีใบ นะครับเอาเบิ้งตัวสุดท้ายบัดที่นี่นะครับตัวสุดท้ายอันนี้ก็แม่สาว
สาวเอฟเพื่อน
เอฟ หนึ่ง คือกันนะพ่อเนาะ
ครับครับ
เอาคุ้มไปใช้แล้วครับนี่
หลุดไปใส่บุ
คุ้มหลุดออกครับพี่น้องนะครับ
เดี๋ยวก็เอาสิใส่ให้นะไหมเอา
เอาตัวนี้ลูกพ่อได้พ่อ
สีไว้
ซี วาย เนาะครับเอาขันยายเพิ่นก็สิใส่คุ้มให้ลูก
ครับ
ซี วาย ศูนย์ เก้า หก
อ่าสิใส่
เอา
ผมยังสวยให้ละท่าน
ได้จักเดือนแล้วล่ะพ่อนี่
มัน ฮะ
ตัวนี้ปีไป
สองสิบสามเดือนนี่ละ
อ่าอ่าสิบสามเดือนประมาณนี้นะครับ
ครับ
เกือบร้อยสี่สิบแล้วพี่น้องส่วนสูงขึ้นไปตัวนี้แดงมุปอดเลยพี่น้องนะครับ
แดงปอดเลย
แดงมันมีแป้วเลยตัวนี้ เอา ซี วาย ศูนย์ เก้า หก เอฟ หนึ่ง มีใบ
มีใบเรียบร้อยครับ
หลายไปไหนพ่อราคาเปิด
แม่นี่เปิดสิบสี่ครับสิบสี่หมื่น
เปิดไว้แสนสี่หมื่นครับพี่น้องนะครับแสนสี่หมื่น
ครับ เชื่องดี
เชื่องนะครับตัวนี้
หูดี อ่า
จับใบได้นะครับ
สบายได้สบาย
หน้าตาหน้าตรงจักหน่อยนะครับพี่น้อง <laughs> ยกข้อขึ้นจักหน่อยนะพ่อ เอา
ยกนี่ละยก <laughs> ยกหัวกันได้ไหมเหรอ
เอา โอ้ยกหัว นะครับเอางามนะครับเกากันนะพ่อ เกาลองงามๆกันนะผู้สาว เอาแสนสี่เนาะพ่อเนาะ
แสนสี่ครับ
อ้าวแสนสี่ครับพี่น้องคู่นี่แม่ลูกของคุณพ่อหนอมนะครับกันพี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงติดต้องได้กับพ่อเบอร์โทร
ศูนย์หกสี่
ศูนย์ หก สี่
ศูนย์ศูนย์หก
ศูนย์ศูนย์หก
หกสองหกสามครับ
หกสองหกสามนะครับอีกรอบนึงนะพ่อ
ครับ ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
ศูนย์ศูนย์หก
ศูนย์ศูนย์หก
หกสองหกสาม
หกสองหกสามนะครับคุณพ่อถนอมนะครับผมบ้าน
ครับ ครับ บ้านมีตำบลขวาว
มี อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามด้วยครับพี่น้องนะครับ
ติดถนนซีเรียสเนี่ยนะครับหาไง
เอาสำหรับคลิปนี้ ติดถนนซีเลนมาง่ายเขาเพิ่นหลายตัวครับพี่น้องวันนี้นะครับการขนส่งก็มีเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
อ่าส่งฟรีจากโลกก่อน
กาฬสินธุ์ขอนแก่นสารคามร้อยเอ็ดเดียวละพี่
อ่า เอาส่งฟรีร้อยโล
ครับ
เอาเขาว่าเกินร้อยโลส่งฟรีให้เพิ่นว่า
ถ้าไกลไปกัน
นะครับ
คิดไปตามธรรมดาเดียวละครับ
อ่าตามบวกธรรมดาเนาะพ่อเนาะ
ครับมันน้ำมันแพงเนี่ยนี่
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับเอาง่วงงามๆนะครับพี่น้องพาพี่พาน้องมาเยี่ยมมาชมเบิงถือใจกะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องมักน้ำเพิ่นก็ติดต่อมาพูดมาคุยมาเบิงหอดคอกมาหอดคอกอีหลีเพิ่นก็จะลดให้อีกหลายอยู่นะพ่อเนาะ
ซอยกันละ ครับครับครับรถครับ
ห้องไว้ เอาสำหรับคลิปนี้จากลาไปเท่านี้ครับขอบคุณคุณพ่อหลายครับผมสวัสดีคร
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีคัรับ
บ